สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ตุลากันวันนี้หลังเลิกเรียนค่ะ หลังเลิกเรียนก็มาทำแคบหมู ให้กับผู้ชมได้ดูเด้อค่ะ เด้อให้กับพี่น้องเราได้ดู เพราะว่าครูพันธุ์บอกแล้วว่าครูพันธุ์จะมาทำทุกวันให้กับ เอฟ ซี เราได้ดูค่ะ แล้วก็จะมาลดเวลาลงทุกวัน เมื่อวานนี้เราลดเวลาเหลือ สี่สิบห้า นาทีแล้วค่ะ คือในช่วงที่แช่น้ำมันไว้อะค่ะ คุมคุมพันแช่ห้านาที แต่เราต้องใช้น้ำมัน น้ำมันที่ไม่ร้อนนะคะ น้ำมันหมูก็ได้ น้ำมันพืชก็ได้ แต่ต้องเป็นน้ำมันที่ไม่ใช่น้ำมันที่มีความร้อน ก็จะทำให้แคบหมูเราที่เราจะใช้แช่น้ำมันน่ะเย็นเร็ว เย็นเร็วค่ะพี่น้อง ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องให้เขาแช่ในน้ำมันที่เจียวด้วยค่ะเด้อ ตักออกใส่ภาชนะอื่นเลยค่ะ ก็เหลือเวลาประมาณ เมื่อวานนี้คุณครูทำใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีค่ะ คอยดูวันนี้เราจะลดเวลาได้อีกไหม คอยดูนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ครูพันธ์ก็โอครูฤทธิ์ก็ตำกระเทียมค่ะพี่น้อง ตำกระเทียม จะจะหมักเนื้อแดดเดียวไว้ แช่ช่องฟิตไว้ค่ะ เพราะว่าคุณพันธุ์ซื้อไอ้ซื้อหมูสามชั้นมาใช่ไหมคะ เราก็มาแล่เนื้อ แล่เนื้อออกทำเป็นเนื้อแดดเดียว ส่วนที่เป็นหนัง แล้วก็มัน แล้วก็เนื้อนิดนึงที่อยู่ติดอยู่ในนี้ค่ะ ติดอยู่ในมันเนี่ยค่ะ แล้วก็มาทำเป็นแคบหมูค่ะ มาเฮ็ดแคบหมูได้ค่ะเด้อนี่ค่ะ ตอนนี้เราวิธีการทำเราก็เหมือนเดิมนะคะ เราได้หมูสามชั้นมาแล้วเราต้องมาล้าง เอาเกลือทาแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดสามครั้ง แล้วก็ล้างด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ ล้างด้วยน้ำส้มสายชู เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ มาหั่นนี่ค่ะ คือมาแล่แล่เนื้อออกไปทำหมูแดดเดียว ส่วนที่เป็นหนังติดมันตรงนี้เราก็เอามาทำเป็นแคบหมูค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราต้องวอร์มกระทะให้ร้อน แล้วก็เทน้ำลงไป อันนี้เนื้อหมูของคุณครูอำพันธ์เนี่ย หมูตรงนี้ค่ะ กิโลหกขีด กิโลหกขีดค่ะ คุณพันธ์ก็ใส่น้ำประมาณแก้ว วันนี้ใส่น้ำประมาณหนึ่งแก้ว แก้ว ไม่ถึงแก้วครึ่งหรอกค่ะ นี่ค่ะ เราต้องใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ ก็เป็นการ เหมือนกับเป็นการต้มหมูเราอะค่ะเนี่ย หมูเราก็จะสุก ในช่วงที่เราเคี่ยวกับน้ำเลยค่ะ หมูเราจะสุก แล้วแล้วน้ำก็จะซึมเข้าไปในเนื้อหมู โอ้ซึมเข้าไปในหมูของเราเนี่ยค่ะ ถ้าเราคนเนี่ย แคบหมูเราจะสีสวยสม่ำเสมอกันนี่ค่ะ แล้วก็ไม่ติดกระทะด้วยค่ะ คนไปเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ วันนี้ก็เป็นการเปิดเรียนวันแรกนะคะสำหรับ โรงเรียนนะคะ คุณครูคำพันธ์ก็สอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้ก็ออกคลิปการสอนให้กับ เอฟ ซี ดูนะคะ ให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ดูเป็นต้นแบบในเรื่องของการสอน สัปดาห์แรกของการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนี้คุณครูคำพันธ์จะ ปรับพื้นฐานในเรื่องของพยัญชนะไทยค่ะ ก็ฝึกให้นักเรียนเขียนพยัญชนะไทยนะคะ ก็เริ่มจากกอไก่กอไก่นี้เราก็จะลากลากทั้งหมดห้าครั้งค่ะ โดยที่ไม่ต้องยกมือนะคะ ลากต่อเนื่องแต่ว่าห้า ห้าสเต็ปห้า ค่ะน้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะ นี่ค่ะ น้ำเริ่มแห้งแล้ว เคี่ยวไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เคี่ยวไปจนกว่าน้ำจะแห้ง พอน้ำแห้งปั๊บน้ำมันก็ออกมาทันทีเลยค่ะ นี่ค่ะ เราต้องคนตลอดค่ะ เพราะว่าแคบหมูเราจะได้สีสวยๆ คนตลอดเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้องมีความอดทนนะคะ ช่วงนี้แหละที่เหงื่อเราจะออกเยอะ เราต้องมีความอดทนค่ะ การทำงานทุกอย่างต้องมีความอดทน ต้องมุ่งมั่นตั้งใจในการทำ ทำด้วยใจผลงานของเราจึงจะมีคุณภาพค่ะ อดทนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะ นี่ค่ะ คุณพันธ์ก็จะทำให้กับ เอฟ ซี ดูทุกวันเลยค่ะ ทุกวันเลยค่ะ หลังเลิกเรียนค่ะ ทำวันละหนึ่งคลิปเกี่ยวกับแคบหมูนี่ค่ะ ก็จะมาดู เอ่อ ให้ เอฟ ซี ทำ เอฟ ซี ก็จะฝึกทำตาม สามารถที่จะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองได้ค่ะ นี่ค่ะ น้ำก็จะแห้งแล้วค่ะ พอน้ำแห้งปั๊บก็จะเป็นน้ำมันออกมาทันทีค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปเคี่ยวไปเคี่ยวไปน้ำมันเริ่ม ก็จะเริ่มออกมาค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ จนน้ำมันก็จะออก นี่น้ำมันก็จะเริ่มออกมาแล้วค่ะ วิธีการขั้นตอนก็ทำไม่ยากนะคะ ครูพันธุ์ก็นำเสนอให้ดูแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆอย่าหยุดผัดนะคะ อย่าหยุด อย่าหยุดคนนะคะ นี่ค่ะ นั่นน้ำมันเริ่มแล้วค่ะ เริ่มออกมาแล้ว น้ำมันเริ่มออกมาแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ เอฟ ซี บางท่านบอกว่า ทำทีไร อ่า น้ำมันกระเด็นกระดอนทุกทีเลย แล้วก็สามชั้นแตกทุกทีเลยเขาบอกนะ แต่ว่าถ้าทำตามครูพันธุ์สอนตรงนี้ค่ะ บ่แตกเด้อค่ะพี่น้องเขาต้องค้นตลอดเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะค้น ค้นไปเลยค่ะ นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆ ไม่ต้องหยุดคนค่ะ คนไปเรื่อยๆเลย นี่ค่ะ เริ่มออกแล้วค่ะ น้ำมันเริ่มออกแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะ เริ่มออกแล้ว นี่ค่ะ เคี่ยวไปน้ำมันออกแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ น้ำมันออกแล้วค่ะ อยากให้รู้ว่าช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงขั้นตอนที่สำคัญที่ เอฟ ซี บอกว่า ทำไมมันแตกมันกระเด็นเนี่ยค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ถ้าเราคนไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย น้ำมันก็จะไม่กระเด็นใส่เรานะ ไม่แตกด้วยค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็ไม่ระเบิดด้วย ไม่ระเบิดด้วยค่ะ คนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ คุณฤทธิ์เสร็จยังคะ อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณฤทธิ์จะมาเปลี่ยนมือ ผ่านมาได้เลยค่ะ คุมพันก็จะไปหมักหมูแดดเดียวค่ะ คุณฤทธิ์ก็จะมาคนไว้รอคุมพัน แต่เราไม่หยุดคนนะคะ เพื่อเพื่อให้แคบหมูเราสีสวย แล้วก็น้ำมันไม่แตกไม่กระเด็นค่ะ น้ำมันก็ไม่ระเบิดค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เด้อ เฮ็ดแบบนี้เด้อค่ะ เด้อ นี่ค่ะ คุมพันอัดคลิปยาวให้กับ เอฟ ซี ดูเลยค่ะ ว่าช่วงนี้แหละ ช่วงที่น้ำมันที่ เอฟ ซี บอกว่าน้ำมันจะแตกกระเด็นนะคะ ช่วงนี้ค่ะ นี่ค่ะ น้ำมันเริ่มออกแล้วค่ะ นี่นี่นี่ค่ะ น้ำมันใส่ติ้งเลยค่ะพี่น้องเบิ้งกว่า น้ำมันใส่ดีดีค่ะ อ่ะ คุณฤทธิ์คนเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้กับ เอฟ ซี ได้ดู เดี๋ยวน้ำมันออกเยอะๆ เดี๋ยวครูพันธุ์จะ ถ่ายให้ดูอีกนะคะ ตอนนี้ค่ะ เริ่มออกเยอะแล้วค่ะ คนไปเลยค่ะ คนไปเลยค่ะ เอาพี่ฤทธิ์อัดให้ เอฟ ซี ได้ดูเลย อัดยาวเลยค่ะ อ่ะ อัดไปเลย จะได้รู้ว่าขนาดไหน เนื้อหมูเราเท่าไหร่นะพี่ฤทธิ์ ฮะ โล
สิบสี่
สิบสี่
สิบสี่สามหก
อ๋อ ปึ๊บ ปึ๊บ สาม
เอาบางๆไว้
ก็ถ่ายให้กับ เอฟ ซี ได้ดูขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนในการทำแคบหมูช่วงที่บอกว่า อ่า น้ำมันแตกกระเด็นนะคะ ก็เป็นช่วงนี้แหละค่ะ แต่ว่ากุมพันทำเนี่ย น้ำมันจะไม่แตก ไม่แตกกระเด็นเลยค่ะ ทำไม่ยากนะคะ ทำแคบหมู ทำไม่ยากเลย ทำตามสูตรครูพันเลยค่ะ อร่อย อร่อย กรอบ กรอบ กรอบค่ะ กรอบ อร่อย นี่ค่ะ น้ำมันออกมาเยอะหรือยังคุณฤทธิ์
เยอะแล้ว
อ่า น้ำมันเริ่มออกมาเยอะแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ อ่าเสร็จแล้ว คุณพันก็คลุกเนื้อแดดเดียวเสร็จพอดีค่ะ ก็จะคลุกแล้วก็ชั่งเป็นกิโลไว้ ถ้า ใครจะซื้อก็ซื้อเป็นเนื้อแดดเดียวที่หมักเออเป็นเนื้อโอเป็นหมูแดดเดียวก็คือแต่ยังไม่ได้ตากนะคะก็หมักไว้ น้ำมันเริ่มออกแล้วค่ะ เริ่มออกเยอะแล้ว อ้าวเรามาดูนะคะน้ำมันออกเยอะแล้วค่ะ ในช่วงนี้เราจะต้องเอ่อ คนตลอดเลยค่ะนี่ค่ะ คนตลอดเลยก็ไม่แตกนะคะเนี่ย จะไม่กระเด็นกระดอนใส่เราเลยนะคะก็ปกตินี่ค่ะเพราะว่าเราคนตลอด อ่า ก็จะเริ่ม แตกป้อแป๊ะป้อแป๊ะแล้วค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะคนไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆนี่ค่ะเริ่มสีสวยแล้ว น้ำมันก็เยอะเหมือนกันค่ะเนี่ยได้น้ำมันเยอะเหมือนกัน เราก็ได้น้ำมันทุกวันแหละค่ะเก็บน้ำมันไว้ ไว้ใช้ทำกับข้าวหอม นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆเด้อค่ะนี่ค่ะคนไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ เริ่มแตกแล้วค่ะ เริ่มแตกปอแป๊ะปอแป๊ะแล้วค่ะ คนไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะแตกเยอะๆ แล้วเราค่อยหยุด แล้วก็แช่ไว้ในน้ำมัน แต่ต้องแช่ไว้ในน้ำมันที่ไม่ร้อนนะคะ อาจจะเป็นน้ำมันหมูเมื่อวานนี้ที่เราทำ อ่า ที่เย็นๆน่ะ แล้วก็อาจจะเป็นน้ำมันพืช ตักใส่ภาชนะอื่นเลยนะคะ ถ้าไม่ต้องแช่ในกระทะนะคะ แช่ในกระทะนี่เขาจะเย็นช้า อ่า เราอยากให้แคบหมูตรงนี้เราเย็นเร็ว ถ้าเย็นเร็วเราก็ได้ทอดรอบที่สองได้เร็วขึ้น เราก็ประหยัดเวลาค่ะ นี่ค่ะ ประหยัดเวลาได้ดีขึ้น คือจะเสร็จเร็ว เอ่อ การทำแคบหมูเราจะใช้เวลาสั้นเข้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปั๊บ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  เริ่มแตกแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มแตกแล้วค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆ เขาก็จะแตกไปเรื่อยๆนี่ค่ะ เริ่มเริ่มแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวครูฤทธิ์ก็เตรียมภาชนะให้ครูพันธุ์เลยนะคะ ภาชนะที่จะใส่แช่น้ำมันไว้ เพราะว่าใกล้จะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ใกล้จะได้แล้ว แช่น้ำมันไว้ห้านาทีเราก็สามารถที่จะทอดได้แล้วค่ะ ทอดรอบที่สองได้ เดี๋ยวขอภาชนะ ที่เล็กๆกว่านี้ค่ะ แล้วก็เตรียมน้ำมันมาเลย น้ำมันเก่าก็ได้ น้ำมันที่เมื่อวานค่ะ น้ำมันหมูที่เย็นๆเมื่อวาน เออ อันนี้แหละค่ะ เตรียมเตรียมใส่น้ำมันไว้เลยค่ะ เออ เอาน้ำมันเทไว้เลย นี่ค่ะ เริ่มแตกแล้วค่ะ แตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเลยค่ะ นั่นก็ได้พี่ฤทธิ์น้ำมันในขวด เป็นน้ำมันหมูเมื่อวาน นั่นแหละค่ะ เออ เทน้ำมัน เทน้ำมันใส่ ใส่ภาชนะไว้เลยค่ะ นั่นแหละ เทไว้เลย เราจะได้ตักหมูอันนี้ใส่ไปแช่น้ำมัน แช่แค่ห้านาทีค่ะ เอฟ ซี ไม่ต้อง อ่า สูตรคุมพันไม่ต้องแช่ข้ามวันข้ามคืน ไม่ต้องแช่นาน เพราะว่าเป็นหลักสูตรที่ครูพันทดลองดูคิดค้นดูค่ะ คิดค้นนวัตกรรมใหม่ ที่ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงค่ะ เราก็สามารถได้ ได้กินแคบหมูที่แสนอร่อยเรา เพราะว่าเวลาเราก็จำกัดอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ เริ่มแตกแล้วค่ะพี่น้อง แตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ พอแล้วค่ะพี่เล็กพอแล้วค่ะ พอแล้ว พอแล้ว ไม่ต้องใส่เยอะมาก เออ พอแล้วค่ะ เอาขวดวางไว้ก่อน นี่ค่ะให้เขาแตกก่อน สีสวย วันนี้ก็น่าจะสีสวยอีกด้วยค่ะ เป็นแบบนี้คือสีสวยอีกเลย ทีนี้เดี๋ยวเราทำนำภาชนะที่ภาชนะอีกอันนึงมาใส่น้ำมัน น้ำมันหมูเอาไว้ แล้วก็ นี่ค่ะ แตกป้อแป๊ะป้อแป๊ะเบิ้งค่ะพี่น้อง งามงามนี่ค่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง สวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ สวยสีเหลืองสวยเลยค่ะ ทำไมถึงสวยเพราะว่าเรา เราคนตลอดเขาจะสุกสม่ำเสมอกันนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวให้เขาแตกมากๆก่อนนี่ค่ะ ไม่กระเด็นใส่เราเลยนะคะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ค่ะ ให้เขาแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะก่อน นี่ค่ะ ก็จะแตก นี่ค่ะ เสียงหนังหมูแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแต่ไม่กระเด็นใส่เรานะนี่ค่ะ แต่ไม่กระเด็นใส่เรา นี่ค่ะ ให้เขาแตกสักหน่อยนึงก่อน นี่ค่ะทำแบบนี้นะคะเนี่ยเนี่ยให้เป็นแบบนี้ อ้าวได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ พอแล้วค่ะเนี่ยพอแล้ว ปิดไฟ ปิดไฟค่ะพี่น้องปิดไฟ ทีนี้เราก็ตัก ตักไป แช่ไว้ใน ในน้ำมัน ที่เป็นน้ำมันเย็นๆนะคะ อ่านี่ค่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บตักออกเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ตักออกเลยค่ะนี่ค่ะ ตักออกไปเลยไปแช่น้ำมันที่เย็นๆ ไม่ใช่น้ำมันไปแช่ตู้เย็นนะคะหมายความว่าน้ำมันที่ไม่ใช่น้ำมันร้อนนะคะ กุลิศค่ะ นี่ค่ะ สวยเลย กุมพันจะแช่ไว้ประมาณห้านาทีแล้วค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยนี่ค่ะนี่ แช่ในน้ำมันที่เย็น นี่ค่ะ ไหนคุริศเตรียมไว้ยัง นี่นะคะพี่น้องนี่ค่ะนี่ค่ะน้ำมันคุริศเตรียมไว้แล้วนี่ค่ะใส่ภาชนะแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ กุมพันนี่ค่ะแล้วก็เทลงไป นี่ค่ะเทลงไปแช่เลยค่ะนี่ค่ะ แช่ไว้นี่ค่ะ แช่ไว้ประมาณห้านาทีเด้อค่ะเดี๋ยวกุมพันที่มาทอดรอบสองให้เบิ้งเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ โอเคค่ะ อ้าวมาดูนะคะ นี่ค่ะ มาดูนะคะ เอฟ ซี อันนี้คุมพันเอาน้ำมันออกแล้วค่ะนี่ค่ะ แช่ไว้ห้านาที น้ำมันร้อนแล้วเทใส่เลยค่ะป๊าบนี่ค่ะ ทอดพร้อมกันเลยค่ะ ได้หนึ่งกระทะเลยค่ะนี่ค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะเนี่ย นี่ค่ะ น้ำมันนี่ต้องต้องร้อนเลยนะคะนี่ค่ะ คุมพัน ทอดครั้งที่สองค่ะ ทอดพร้อมกันเลยค่ะ เพราะว่าไม่เยอะค่ะ นี่ค่ะ อ่า เริ่มแตกแล้วค่ะ เริ่มฟูแล้วค่ะ นี่ค่ะ เริ่มฟูแล้ว นี่ค่ะ เขาก็จะเริ่มแตกเริ่มฟูแล้วค่ะ อันนี้เป็นการทอดครั้งที่สองนะคะ คุมพันแช่น้ำมันไว้ประมาณห้านาทีค่ะ แต่ต้องเป็นน้ำมันที่เอ่อ ไม่ไม่เป็นน้ำมันที่ร้อนนะคะ น้ำมันเทจากขวดหรือเทจากอ่าน้ำมันที่เราเก็บไว้ ไว้ใช้ ตั้งแต่เมื่อวานนี่ค่ะ คุมพัน ก็เอามา เอามาแช่ไว้ ก็จะทำให้แคบหมูที่เราแช่เย็นเร็ว เย็นเร็วแล้วก็ใช้เวลาแช่ประมาณห้านาทีก็พอค่ะ นี่ค่ะ แตกแล้วค่ะพี่น้อง แตกโป๊เป๊ะโป๊เป๊ะแล้วเนี่ยค่ะ ก็ทอดประมาณเกือบห้านาทีแหละค่ะ นี่ค่ะ สวยเลยค่ะ ให้เขาเดือดแล้วก็ให้เขาแตกหน่อยนึง แต่เราต้องคนด้วยนะคะ เพื่อให้แคบหมูเราออกมาสวย นี่ค่ะ คนเลยค่ะพี่น้อง โอ้ น้ำมันไหลนะมือนี้ อันนี้เป็นการทอดรอบที่สองนะคะเด้อ มาเบิ้งเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ทอดรอบที่สอง นี่ค่ะ โอ้ เลิศเลยค่ะ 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 ต้องทอด ต้องทอดสักแป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณสามสี่นาทีนั่นแหละค่ะ เพราะว่าคุมพันใช้กระทะเดียวเลย นี่ค่ะ ครับผม นี่ค่ะ ทอดไปเลย ทอดไปเลย ให้เขาแตกๆสักหน่อยนึง เริ่มแตกแล้วค่ะ แตกโป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะแล้ว นี่ค่ะ ต้องทอด ประมาณสี่นาทีห้านาทีแหละค่ะ ใจเย็นๆนะคะเด้อ ทอดรอบสอง นี่ค่ะ ครับผม น้องแมวครูมันก็ร้อง อยากออกแล้วเอาข้าวให้กินแล้วก็อยากออก อยากออกวิ่งเล่นเดี๋ยวนะลูกนะ แป๊บหนึ่งนะลูกแม่นะ แม่ อ่าทอด ทำแคบหมูแป๊บหนึ่งนะลูกนี่ค่ะ เสื้อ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 อยู่ข้างในค่ะ เสื้ออยู่ข้างในรีดไว้แล้วค่ะ ใส่เสื้อเชิ้ตค่ะ โอ้สีสวยค่ะพี่น้อง สีสวยงามมากเลยค่ะนี่ค่ะ สีสวยเลยนี่ค่ะ ให้ เอฟ ซี ได้ดู เดี๋ยวนะลูกแม่ เดี๋ยวแม่จะปล่อยแล้วครับ สีสวยงามมากเลยค่ะ โอ้แตกแตกแตกดีค่ะ แตกดีค่ะนี่ค่ะ ให้เขากรอบสักนิดนึงนะคะ ให้เขากรอบสักนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเบิ้งกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาเบิ้งกันเด้อค่ะ อันนี้เป็นแคบหมูที่ทอดในวันที่ สิบหก พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คมพันทอดหลังเลิกเรียนนะคะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ กรอบกรอบค่ะพี่น้อง กรอบมากเลยค่ะ กรอบ กรอบมากเลยค่ะ อร่อย อร่อย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม ช่องครูพันธุ์ตุลากันครูพันธุ์ก็จะถ่ายทำ แคบหมูให้กับ เอฟ ซี ดูทุกวันนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ